ก็ทราบมาว่าตระกูลของพี่ติ้วเป็นคนนำโอ่ง
อืม
โอ่งมังกรเข้ามาในราชบุรี อยากให้เล่าประวัติความเป็นมาแบบนิดนึงได้ไหมคะว่าแบบเป็นมาได้ยังไงคะ
คือจริงๆสมัยก่อนอะโอ่งมันคือการนำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมฮะแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่มัน
อืม
เอ่อกำลังการผลิตหรือการนำเข้าจากต่างประเทศมันไม่เพียงพอกับความต้องการในตลาดอากงพี่เป็นสมัยก่อนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยแล้วก็
อืม
มีทักษะทางด้านเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาอยู่บ้างแล้วจังหวะวันหนึ่งเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีแล้วเห็นแหล่งดินตามร่องสวนคันนา ก็เห็นเอ๊ะมันน่าจะมีความเหนียวที่สามารถขึ้นเป็นภาชนะรูปทรงได้แล้วมันสามารถจะผลิตขึ้น ทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศได้ก็เลยชวนสมัครพรรคพวกเข้ามาแล้วก็มาก่อตั้งเป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผา
โอ่งโอ่งมังกรนะมีความสัมพันธ์กับแบบศิลปะชุมชนยังไงอะคะ
จริงๆโอ่งเนี่ยสมัยก่อนเราไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าความเป็นศิลปะหรือเป็นอะไรแต่สมัยก่อนในยุคอากงหรือยุคคุณพ่อพี่เนี่ยมันเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเป็นทักษะเป็นงานหัตถกรรมเพื่อเราทำขึ้นมาเพื่อขายเพื่อ เป็นฟังก์ชันการใช้งานสมัยก่อนเนี่ยการกักเก็บน้ำเนี่ย มันเป็นทางเลือกเดียว คือต้องใช้โอ่งในการกักเก็บน้ำเพื่อมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีมันคืออาชีพอาชีพหนึ่งที่เราเลือกที่จะทำแล้วก็เป็นฐานของครอบครัวเราในช่วงเวลานั้นมากกว่า
อืมแล้วมันเข้ามาเป็นแบบ มองว่าแบบเป็นศิลปะตอนไหนคะในความคิดของพี่ติ้วอะค่ะ
จริงๆพี่ต้องบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่ยุคที่สองยุคคุณพ่อแล้วจริงๆเนี่ย
อืมประมาณกี่ปีอะคะถ้า
คือ เออจริงๆต้อง ถ้าถ้าก่อนพี่เกิดประมาณห้าสิบปีประมาณห้าสิบปีแล้วประมาณห้าสิบปีที่เริ่มแบบว่ามีการ
อืม
ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอย่างที่บอกว่าพอช่วงหนึ่งชุกยุคปลายๆของอากงเนี่ยอากงพี่เนี่ยไอ้ความเจริญต่างๆที่พี่พูดถึงเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามามากขึ้นอย่างเช่นไอ้ที่พูดถึงว่าประปาชลประทานวัสดุอื่นๆพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เริ่มเข้ามาทดแทน ทดแทนมากขึ้น จริงๆเนี่ยอาจจะ พอคุณพ่อเนี่ยลูกค้าฐานหลักๆของเราส่วนมากก็เป็นลูกค้าแบบพวกโรงน้ำปลาลูกอะไรเงี้ยเขาก็บอกกับคุณพ่อพี่วันหนึ่งว่าเฮ้ยอีกหน่อยเนี่ยมันจะมีวัสดุอื่นเข้ามาแทนแล้วนะเอ่อเถ้าแก่โรงน้ำปลาบอกเดี๋ยวจะใช้ถังพลาสติกแทนไหน้ำปลาแล้วนะเพราะจริงๆไหน้ำปลาเนี่ยเดี๋ยวทั้งแตกทั้งรั่วทั้งซึมทั้งอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาเยอะแยะแต่พอตอนเนี้ยต้องหาทางออกอื่นไปแล้วนะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันสนิทกัน
อืม
พ่อพี่ก็เลยเริ่มกลับมาบอกว่าเออเป็นไปได้ไหมว่าแทนที่จะทำเป็นแค่ฟังก์ชันการใช้งาน แต่สามารถทำเป็นมีทั้งฟังก์ชัน แล้วก็สามารถใช้ประดับตกแต่งได้ในตัวเลย จริงๆพี่มองว่ายุคนี้คือยุคเริ่มของการเป็นหัตถศิลป์หรือเป็นงาน รูปแบบของรูปแบบหนึ่งของศิลปะ มากขึ้น
อืม ค่ะ สมัยก่อนอะศิลปะสมัยก่อนตอนราชราชบุรีสมัยก่อนนะคะกับตอนยุคพี่ติ้วอะค่ะแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆพี่ต้องบอกว่าพี่ไม่เคยสนใจทางด้านนี้มาก่อนเลยนะศิลปะมาก่อนหลายๆครั้งเนี่ยที่พี่พูดพูดก็บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่เคยสังเกตไม่เคยมองไม่เคยแม้กระทั่งเห็นบ้านดีคุณที่เราตอนนี้เรามาทำเป็นแกลเลอรี่เนี่ยทุกคนจำภาพบ้านหลังนี้ได้แต่ในช่วงเวลาวัยเด็กเนี่ยพี่กลับไม่เคยจำได้เลยว่ามีบ้านหลังนี้อยู่ในความทรงจำเนื่องจากว่าอาจจะเราไม่เคยสนใจทางด้านนี้มาก่อนเพราะจริงๆพี่ไม่สามารถบอกได้ว่าในช่วงเวลาก่อนที่พี่จะกลับมาเลยจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงพี่จำได้จากภาพช่วงเวลาที่พี่กลับมาในช่วงเวลานั้นมันมีอะไรบ้างในช่วงหลังจากกลับจากที่ไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านศิลปะมาเนี่ยสิบห้าปีก่อนเนี่ยพี่ก็เริ่มจำภาพราชบุรีในช่วงเวลานั้นแล้วก็เท้าความไปถึงว่าตอนวัยเด็กเราเคยเห็นสิ่งนี้ไหมเราเคยชอบสิ่งนี้ไหมวัดมหาธาตุที่เราเคยไปเนี่ยมันเป็นยังไงในสมัยความทรงจำวัยเด็กทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจเลยทำไมตอนนี้เราถึงคิดว่ามันน่าสนใจเพราะอะไรยังไง
อืม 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 อ๋อ อืมแล้ว
มากกว่า
เอ่อพี่ติ้วไปเรียนอะไรมาคะที่
พี่ พี่ไปเรียนเกี่ยวกับช่วงแรกเนี่ยพี่ไปเรียนคุณพ่อส่งไปเรียนเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผามาก่อน
อืมแล้วตอนนั้นพี่ติ้วแบบสนใจไหมคะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยไม่เคยไม่เคยชอบเลยไม่เคยชอบไม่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 รู้ตัวเองเลยพี่เป็นเด็ก
ค่ะ
เหมือนว่าในยุค generation พี่เนี่ยมันจะมีแบบโอ้ที่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันรู้เลยพี่อาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังที่ไม่รู้ตัวเองว่าต้องการทำอะไรหรือกลับกันก็ไม่รู้อาจจะเป็น
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้ก็ได้พ่อก็ถามว่าไปเรียนเยอรมันไหม พี่ก็บอกเฮ้ยไปดิ แต่ตอนนั้นมันรู้รู้อย่างเดียวว่าโอ้โห ไปเมืองนอกแล้วมันเท่มันเก๋แล้วมันแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อะนั่นเป็นครั้งแรกเลยในชีวิต
<laughs>
ที่จับดิน ด้วยความรู้สึกว่าเรากำลังทำเป็นชิ้นงานขึ้นมาและนั่นน่ะเป็นจุดสำคัญเพราะว่าสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยก็เหมือนอ่ะมานีถ้ามานีอยู่ที่โรงงานเนี้ย เหมือนลูกเจ้าของโรงงานอย่างมากดินมันแค่เป็นวัสดุอ่าใช่มันผูกพันปูนนะ
มันผูกพันอยู่แล้ว แล้วชอบไหมคะตอนแบบจับดินครั้งแรก
ไม่เลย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 ไม่ไม่รู้สึกเลยคือว่า
มันเป็นงานอะไรคะงานชิ้นแรกของพี่ติ้วกับ
นั่นเป็นงานชิ้นแรกเลยเพื่อทำเพื่อเป็น portfolio
แม่มันเป็นมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงแบบว่าจำได้ไหม
โอ้เป็นเอามันมี ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ามีหน้าตาป่ะนะ
<laughs>
<laughs> เข้าใจจำได้ว่าตอนนั้นเป็นเป็นทรงกระถางธรรมดาขึ้นมาแล้วก็ติดเป็นลายมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็เคลือบสีหรืออะไรเงี้ยทำไปทำทำ
อ๋อ อืม ฝืนไหมคะตอนนั้นถ้าถ้าถาม
โอ้โหมันมันอย่าเรียกว่าคำว่าฝืนเลยเพราะว่ามันไม่รู้ด้วยทำว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ในช่วงเวลาจริงๆเรื่องจริงนี่เรื่องจริงเลย
มันไม่เหมือนปั้นดินน้ำมันตอนเด็กๆคนละ feel กันใช่ไหมคะ
มันคนละ feel แบบตอนที่แบบว่าปั้นไดโนเสาร์มันสนุกกว่าให้เรากำลังทำไดโนเสาร์นะแต่พอช่วงปีสองเนี่ยภาษาเริ่มได้มากขึ้นสนิทกับเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งชื่อสเตฟานแล้วมีครูคนหนึ่งเป็นครูที่สอนศิลปะแบบ
เออ
เหมือนเรื่องไอ้นั่นเลยอ่ะ ที่แบบว่าไอ้โรบินวิลเลียมที่มาเป็นครูแล้วมันมาเปิดโลกอะไรอย่างเงี้ยเลยเออเออ นะไอ้ เสร็จแล้วก็แบบเฮ้ยมันคล้ายๆกับว่ามันสอนให้เรารู้สึกว่ามันฉีกและไอ้สิ่งที่เป็นวัสดุเนี่ยมันเป็นสิ่งแค่ที่เรามาใช้ แล้วเราสามารถอืมมันแค่
มันแค่ทู ค่ะ
เครื่องมือเป็นแค่วัสดุที่เราดึงมาใช้บางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองมันสามารถความเป็นไปได้เนี่ยมันเยอะมากกว่าสิ่งที่เราโดนเคยโดนป้อนโจทย์เยอะมาก
อืม
แล้วประกอบกับว่าช่วงนั้นเขาก็พาไปดูนู่นดูนี่พี่ไม่เคยรู้จักปิกัสโซมาก่อนเชื่อไหม จริงๆนะไม่เคยไม่เคยเรียนไม่เคยเรียนทางด้านนี้มาก่อนเลยไม่เคยรู้จักดาลี่ไม่เคยรู้จักอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยแต่พอไปถึงนู่นอ่ะไป เมืองมาอยู่ใกล้ๆมิวนิกอ่ะไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดู มักซ์แอนส์ไปดูนู่นไปดูนี่ไปดูนั่นมันก็เริ่มเห็นว่าตามจุดต่างๆเราเริ่มมองตามจุดต่างๆมากขึ้นในในชุมชนที่เขามี ในชุมชนที่เขาสร้างไว้เป็นฐานหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่ม เป็นจุดเริ่มด้วยว่าถึงความชอบที่อยากจะทำงานเซรามิกต่อไปและจุดนี้เป็นจุดเริ่มด้วยของ อยากให้ชุมชนที่เรา
อยู่
เคยอยู่ แล้วไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนในช่วงที่เราเป็นวัยเด็กอยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาด้วย
ค่ะ